หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมได้ทดลองเป็นหวัดมาแล้วนะฮะตื่นเช้ามาในวันนี้นะครับเหมือนอาการจะดีขึ้นนะฮะอาการเนื้อตัวร้อนของเมื่อวานนะครับค่อยๆบรรเทาลงนะครับแต่ก็ยังมีไอบ้างเล็กน้อยนะฮะผมเองก็คิดว่ามันน่าจะหายแล้วมั้งครับก็เลยขอซ้ำเติมโดยการตอกย้ำมายืนตากแดดเล่นสักหน่อยครับถ้าเป็นแค่วันเดียวแล้วหายเลยมันอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะครับขอเป็นสักสองสามวันแล้วกันเนาะงานในวันนี้ก็เป็นงานเดิมๆนะครับเกี่ยวกับการทำของโครงสว่านนะฮะแต่ในวันนี้จะมาเน้นเรื่องของรายละเอียดในวันนี้เราจะเน้นเรื่องของฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะฮะส่วนฝั่งที่อยู่ทางหน้าบ้านใต้ดินเนี่ยมันต้องใช้นั่งร้านสองชั้นแล้วเราก็มีนั่งร้านแค่ชุดเดียวเองด้วยนะครับก็เลยขอเป็นทีละฝั่งแล้วกันนะครับตรงส่วนด้านหลังนะครับที่เราจะมาใส่ในเรื่องของพัดลมดูดอากาศนะก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องของตัวล็อกของพัดลมนะครับเดี๋ยวเรามาทำทีหลังเอาละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในส่วนของตัวหน้าบ้านตรงจุดนี้เราอาจจะทำทีหลังนะครับเพราะอย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับมันต้องใช้นั่งร้านสองชั้นเพื่อปีนขึ้นไปนะแต่เราก็ทำในส่วนที่มันพอที่จะทำได้ไปก่อนเดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุมฝั่งนี้แล้วค่อยทาสีนะฮะเมื่อผมได้ทดลองทำงานปูนในรูปแบบนี้นะครับเรารู้เลยนะฮะว่าจุดไหนมันสมควรทำก่อนควรทีหลังอะไรแบบนี้เราเริ่มรู้หลักรู้การมันแล้วคือต้องอธิบายก่อนนะครับเผื่อใครมาดูพวกเราคลิปแรกนะฮะพวกผมไม่ใช่ช่างนะครับไม่ได้รับเหมาก่อสร้างไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะแค่เราอยากทำแล้วเราก็ทดลองทำมันขึ้นมาทำกันแบบตามชื่อช่องเลยครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระนั่นแหละพวกเราพลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับทำไมเราไม่ฉาบปูนให้เรียบตั้งแต่แรกเลยนะตรงรองพื้นมันนะแล้วเราก็ค่อยมาขึ้นลวดลายทีหลังผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านะฮะเมื่อพื้นมันเป็นผิวขรุขระมันเลยทำงานลำบากสักนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของพวกเราแล้วกันนะครับถ้ารอบหน้าได้มีโอกาสได้ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำให้ดีกว่านี้แน่นอนนะฮะสว่านของมาซารุตัวนี้นะครับถือว่าเป็นครูของพวกเราแล้วกันนะครับส่วนทางด้านน้องๆเด็กๆนะครับไม่มีอะไรทำก็เอาตัวหนังสือมาโป๊มาแต่งมาขัดมาถูนะครับในส่วนที่มันแตกนะครับง่ายๆก็คือเอามาซ่อมแซมบำรุงใหม่นั่นเองฮะส่วนทางด้านข้างบนนะครับก็ตากแดดกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะและยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับแดดมันจัดมากๆเลยครับร้อนเว่อร์ๆเลยนะแต่ก็ถือว่าดีกว่าฝนนะครับใช่ไหมฮะก็ถ้าฝนตกลงมาเราก็ไม่สามารถทำงานปูนได้เลยผมก็พยายามเร่งบีบงานปูนของโครงสว่านของมาซารุให้เสร็จนะครับผมอยากจะลงไปเล่นงานภายในกันแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับพวกเราไม่ใช่ช่างนะถ้าเราเป็นช่างในป่านนี้สามวันก็เสร็จไปแล้วนะแต่นี้พวกเราก็ต้องมาคอยดูแบบคอยรูดคอยถูคอยโป๊คอยแต่งอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็อาจทำให้เราเสียเวลาไปซะส่วนใหญ่นะในส่วนของวันนี้ฝั่งขวานะผมบีบให้เสร็จเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราไปเล่นฝั่งซ้ายกันก็น่าจะจบแล้วนะทีนี้ก็จะมาขัดปูนแล้วก็ลงสีกันดูทรงแล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะแค่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งมันเหมือนกับฝั่งนี้ฮะนั่นก็คือปัญหาใหญ่เลยนะครับมันจะเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าออกมาแล้วไม่เหมือนกันออกจะบิดจะเบี้ยวหรือยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าหยวนๆแล้วกันนะฮะ
ครับ นะครับ นะฮะ นะครับ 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 ครับ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ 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 นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ ครับ ครับ นะฮะ
คิว ซี ปล่อยผ่านครับอารมณ์แบบว่าดีกว่านี้เขายังเอาอะไรประมาณนี้ครับคลิปช่วงนี้อาจจะสั้นสักนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ค่อยสบายนะเดี๋ยวถ้าหายดีเมื่อไหร่สัญญาไว้เลยนะครับสิบนาทีมีแน่นอนนะต่อให้งานมันอาจจะไม่มีอะไรครับแต่ผมก็จะพักให้ได้สิบนาทีครับขอเวลารักษาตัวสักวันสองวันแล้วกันนะครับและอีกเรื่องนึงนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองไว้ด้วยนะส่วนคนที่เป็นหวัดเป็นอะไรอยู่เหมือนผมนะครับก็ขอให้หายไวๆนะและสำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นนะครับลองเป็นดูก็ได้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้วิธีป้องกันและรักษามันอย่างถูกต้องนะฮะก็เหมือนลุงเสือในตอนนี้ครับลุงเสือก็ไม่เคยทำงานปูนครับเขาก็ยังหัดทดลองทำดูบ้างเลยนะฮะถ้าคนเราอยากจะก้าวหน้าอยากจะพัฒนาอะไรต่อเดี๋ยวก็ต้องหัดเรียนรู้กับมันใช่ไหมครับก็ลองลองดูแล้วกันนะครับไม่เสียหายนะฮะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับผมก็จะบีบงานฝั่งนี้ให้เสร็จนะครับที่เหลือก็จะไม่มีแล้วแค่ฉาบเล็กๆน้อยๆนะฮะส่วนตัวอักษรมาสรุที่อยู่ระหว่างกลางนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมจะใช้วัสดุอะไรนะครับมันเป็นอะไรที่ผมเองก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับและในตัวผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะสามารถทำได้ไหมต้องทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะครับมีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะบ้านใต้ดินของมาซารุนะครับก็น่าจะเสร็จเกิน
นะฮะ นะฮะ นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะถ้าสว่านยักษ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่นะครับมันก็จะเหลือแค่งานภายในเองนะครับอุตรดิตถ์จะไม่มีแค่ต้นสักที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสว่านมาซารุจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คครับ